อุ้ยอุ้ยมาเร็วมาเร็วฝูงใหญ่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 มาแล้วฝูงใหญ่มาแล้ว เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วฝูงใหญ่มาอีกแล้ว มาแล้วหนึ่งตัว เพียนครับ หลอดนี่นะ ต้นตุ๊บอยู่นี่นะ ตัวบอลนี่นี่ อุ้ยขึ้นมา มันเบียดถึงตัวเอ้าฝูงใหญ่อ่ะ ฝูงใหญ่อ่ะ เห็นเบียด เจอฝูงแล้วครับ
สวยงามมากเลยค่ะ
ตักตึกตักนะโอ้ตะเพียนห้อยข้างนอก ถึงข้างนอก ตะเพียนโอ้ตัวใหญ่ซ้ำตัวนั่นนะข้างนอกข้างในจุ
ข้างนอก
ข้างนอกด้วยนะ นี่แหละ นานหลุดซ้ำตัวใหญ่ซ้ำนะ เพียน เหลือหนึ่งตัว
ต้องเปลี่ยนน้ำต้องผมน้ำได้
มันไม่ได้ลอยดอกเบิ่งแล้ว
ออกมาจังเอือกเนี่ยพี่จังว่า
ไม่ได้ลอยดอก
แต่ไปซื้อพอเขาจังเอือกนั่นเนี่ย
อะไร ปลาเดียวไม่ได้ลอยดอก
ไปเบิ่งกันเด้อมันจังเอือก
เบิ่งดู ไม่ได้ลอยดอก แต่ที่ย่างขามได้อยู่
ดุกดุกดุก ปลาใหญ่ดุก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 
ปลาน้อยเต้นค่อยๆคือปลาใหญ่
น้ำแห้งไว้เติมเนี่ยห้อยกัน
แห้งเร็ว ผมมาเที่ยแรกกับพูดแล้วท่วมหัวต่อพูดแล้ว ต่อหน้ารถ สองตัวครับ
รุ่นนี้ก็บ่ได้น้อยเด้
แล้วแต่รุ่นนี้อยู่ดีนะแพ้พอดีแล้วเนี่ย4 เซนรุ่น4 เซน นิดหน่อย
อย่าร้อนนะความได้อยู่
นี่ นั่นตะเพียนดินแรงขึ้นมาตะเพียนตัวเดียว ก็คือเก่าแต่มีล้าจะมาหาเหยียบมาหามูแล้ว ในแม่น้ำป่าสักแล้วครับ น้ำแห้งลง เป็นยังไงได้ลุ้นปลาใหญ่หรือเปล่า จะได้ลุ้นไหมอันนี้มีปลานิลน้อยมาตัวหนึ่งครับ นิลน้อย ตัวน้อยแท้ ปลาแม่น้ำ <laughs> นิลน้อยสองตัว น้อยกว่าในบ่อกระทงอีก เกาะอย่างเนาะ โอ้โอ้โอ้มาแล้ว <laughs> แล้วมาแล้วโอ้ ฝูงเลยครับปลานิลน้อย มาเป็นฝูงเลย เป็น10เลยครับไซส์นี้คือปลาแดดเดียวนะครับมันนิลแดดเดียว ไม่ได้เอาไปทิ้งนะครับไซส์นี้ ไซส์3 เซนครึ่ง ตัว โอ้นี่ไส้ขนาดนี้พอดีเนี่ย4 เซน ไส้4 เซน อ้วนอ้วน หนึ่งตัวสองตัว ซ้ำนี่ไส้ซ้ำนี่บ่น้อยโพดดีพอดีใส่4 เซน มาตัก มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นิลหนึ่งตัว ตะเพียนหนึ่งตัวครับ ดิ้นแฮงเท่าไหร่ ตัวน้อย เอ้า สามตัว โอ้ สองตัว อยู่ทางนี้ดอก อันนี้ นั่น นั่น อาจจะบ่มาเว้ย สามตัวครับ ต๊บ ใส่น้อย ใส่ใหญ่ตัวหนึ่ง โอ้ ปลาตัวนี้บ่อน <laughs> บอย เขาย่อก็บ่ได้พอมันหนึ่ง ซ้ำนี่ ก็จะโกแล้ว บ่อนแต่ละเทื่อ แม่น้ำป่าสักครับ ปลาใหญ่บ่อน มาแล้ว เออ หลายตัว หลายตัว ตัวใหญ่ก็มีครับ มันเต้นออกมาได้ตัวหนึ่ง ตัว
ปลาตัวนี้
หนึ่งตัว แต่มาเป็นฝูง เต็มเลย มาอีกแล้วครับหนึ่งตัวครับ มาเป็นฝูงเลยซ้ำเนี่ย ทีละ10 ตัวไหม นั่น สองตัว มาเร็วมาเร็วไซส์ใหญ่ก็มี ไซส์ใหญ่ก็มี นั่น โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาเร็วมาเร็วฝูงใหญ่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 มาแล้วฝูงใหญ่มาแล้ว ฝูงใหญ่มาแล้ว ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ มาอีกไหม รอบนี้หนึ่งตัว ถือปลาอยู่ดอกวะมาถือขามันเอาละมัน ถือจับอยู่ดอกวะ หนึ่งตัว เอามาอีกแล้ว มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วใหญ่มาอีกแล้ว ปึ๊บ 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 ปึ๊บตัวใหญ่ก็มีออกไปแล้วตัวนี้ นิบนิบมีไหมกี่ตัว โอ้สองตัวดินแห้งผมนะ เดี๋ยวบอกได้ เต้นออก มีนะมี สองตัว หลุดละ สองตัวครับตะเพียน หนึ่งตัวครับ ตัวก็เก็บครับ ออกเนาะบ่ ออก โอ้ไปแล้วจุ ปลาโดตึง ป๊าด บ่อนขาโยเลยเว้ย ตัวใหญ่ออกยอไปแล้วครับไม่รู้ปลาอะไร นี่ปลาโดใหญ่เลยจุ บุยไปเลยเว้ย บ่เห็นขาดได้ล่ะ ถ้าปลาโดต้องเห็นหูขาดไหม ต้องเป็นปลานิ่นใหญ่ เปิดแนบแล้วหมอฮอดใส่แล้ว
โอ้โหแล้วเนี่ย
ขาดเตะ
เป็นลึกมาอยู่ทางใต้ บ่อนอยู่ใต้ย้อน
พอละแม่ ป่ามันยัง บ่นแห้งวัน
น้องวางบ่หอดคือ
โอ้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 ย มาแล้วมาแล้วฝูงมาแล้วฝูง หมอก็มาเอาอยู่หน้ารอบที่แล้วน้ำเบียม คือบ่ขามมา ห่วงแต่หลายบ่กระทงก็ได้ <laughs> หยิบแต่บ่กระทงหลาย เปิดใจทั้งอื่นเลยเว้ย ทงเลยกระทงกระดอกกระเดีย โอ้ยอุ้ยอุ้ย ใหญ่ก็มีครับใหญ่ก็มี ใส่กำลังงาม นี่โม่แดงๆเนี่ยออกลูกหมดแล้วนี่ไข่ไปแล้ว ไงแล้วซ้ำเนี่ย เอาเดี๋ยวมาถึงเลย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ตัว โอ้ยออกซ้ำ ตายเท่าไหร่ตัวนี้นะ เหลือหนึ่งตัว สองตัวหนึ่งตัวน้อยๆ ปลาลังใส่ลังน้ำเลย แหงเตะอยู่นั่นนะ จากแลลงมานี่ดูเนี่ยมันเลิกบอกกันบ่เลิกก็ยกได้นะเลยปลาแล้วนะ มาลงนี่ก็ได้เนี่ยมีเวลาแล้วก็ย่างเลาะยก กลับขึ้นไปทางคุณ ตอนยังยกได้อยู่ เวลา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ของมักของมัก ของแท้ของแท้ <laughs> ของแท้ ไปแล้ว เข้าทุกรอบเลย เวลา ลุกจุ๊บ มาแล้วครับสามตัว โอ้ยังไง เข้าสุดรอบเลย ตายังชักเกอร์แต่ ชักเกอร์น้อยหนึ่ง
ปลาเขาบอก
<laughs> มีแต่ที่ออกซะแล้ว ตาก็ได้ น้ำลดเลย เข้าอีกแล้วมีลาตา ได้เวลาแล้วครับเซียนยอเริ่มเก็บจอแล้ว เวลาก็6 โมงครับมื้อนี้6 โมงแลง6 โมง 18 นาฬิกา6 โมงเย็นนะครับ คือใส่เวลาคุ้มครับมากับเกือบ11 โมงแล้วครับค่ำหน่อยนึง ก็พอเป็นอย่างแล้วครับเพราะว่ายกยอกับรู้ว่าไม้ใดมันนี่ถือปลานะครับ ผู้หมานผู้ประมาณแล้วครับยกยอลุ้นไปเรื่อยๆ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจะได้กันคนละจักโลครับมื้อนี้ เส้นเบียดได้หลายอยู่ครับขึ้นมาแล้ว ได้หลายอยู่ได้หลายอยู่
ถังพอได้อยู่
นี่คือไป2 กิโลถึง ตูมงามเลย เป็นจูได้หลายอยู่ครับนี่ ปลานิล หมายที่สองนะครับหมายที่สามนะครับวันนี้ ตัวใหญ่กันนี้ เข้าทีละมูทีละมูเลย หมานอยู่ครับเส้นจูนี่ได้13 โล เบิดมือครับ13 โลเบียดก็ได้10 โลบ่ขาดหรอกครับมือนี้ ถือว่าหมานอยู่ นี่ก็เซียนยอกับหมานอยู่ครับหมายที่สามก็ได้หลายอยู่ ปวดหมานก็12 13 โลนะครับ ประมาณก็10 โล7 โล8 โลแล้วแต่ประมาณครับ ยอวัดดวงไปเรื่อยแล้วครับ
ค่ะ
วัดดวงไปลุ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ท่านที่ชอบ วิถี ชีวิตแบบบ้านๆแบบนี้นะครับ นาซีวิยกทั้งไหนได้ไปตามรุ่นกันไหมครับวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ